ต้องไปเที่ยว อี พี สอง
และ อี พี นี้ผมจะพาทุกคนนั่งเรือข้ามไปเกาะดอนโพเพื่อไปไหว้พ่อปู่อือลือนาคราช พร้อมกันหรือยัง Let's go! นั่นไงครับทุกคนเกาะดอนโพนะครับที่เราจะข้ามไปในวันนี้ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ท่าเรือขวัญชัยนาคานะครับพี่เขานิสัยดีมากทุกคนปิดห้าโมงเย็นนะครับเปิดแปดโมงเช้าเลยทุกคนโอ้โหมาฮะตอนนี้โอ้โหรอถ่ายรูปสักครู่นะฮะหามุมกล้องสักครู่ทุกคนตื่นเต้นจังเลยที่จะได้ข้ามไปทุกคนวันนี้เดี๋ยวรอพี่เขาจัดเตรียมเรือสักครู่นะครับ การเดินทางของเรานะฮะมาจากที่ท่าเรือนะฮะมาถึงเกาะดอนโพนะฮะประมาณห้านาทีเท่านั้นเองนะครับตรงนี้คืออยู่ใกล้มากนะฮะโอ้โหความสวยงามทุกคนมาตอนเย็นๆแดดดีมากทุกคนไม่ร้อนนะฮะโอ้โหวันนี้น้ำขึ้นนะฮะเหมือนน้ำจะขึ้นเลยทุกคนตามธรรมเนียมนะครับเราต้องถอดรองเท้าเดินเข้าไปนะฮะเพื่อไปไหว้สักการะพ่อปู่นะฮะอ่ะโอ้โหลุยๆกันทุกคน โอ้โหอย่างนี้ก็ต้องทนต้องทนนะฮะมาถึงขนาดนี้แล้วเราต้องไปให้สุดนะครับ ค่อยๆเดินนะฮะอย่างระมัดระวังด้วยนะฮะทุกคน วันนี้คนค่อนข้างที่จะมาเยอะนะฮะแต่ผมรู้สึกสงบมากทุกคน ไปเดินดูกันฮะบรรยากาศข้างในนะครับ วันนี้เหมือนจะมีบวงสรวงด้วยนะฮะทุกคน และต่อมานะครับเป็นการจุดธูปเพื่อขอพรนะครับจุดธูปเก้าดอกนะฮะเพื่อขอพรนะครับเก้าดอกนะฮะทุกคนฟังไม่ผิดนะครับเก้าดอกนะครับเดี๋ยวจะมีพี่เขามาแจกธูปให้เรานะครับ
ขอพรกี่ดอกคะพี่ ขอพรเก้าค่ะ
ครับ
แก้ปัญหาเสร็จ
และทริปของเรานะฮะทำการขอพรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องนั่งเรือกลับไปที่ท่าเรือของเราที่เรามานะฮะ โอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคนตอนเย็นๆแดดสวยสวยทุกคนมีลุงด้วยนะวันนี้ผมมามีลุงด้วยนะครับโอ้โหดูบรรยากาศทุกคนโอ้โหสงบมากทุกคนสงบจริงๆนะฮะ ในคลิปอาจจะสื่อไม่ถึงร้อยนะฮะแต่สถานที่จริงเนี่ยโอ้โหศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะฮะทุกคนรู้สึกสงบร่มเย็นมากทุกคน อีกอย่างนะครับพี่เขาไม่เก็บค่าเรือกับเราด้วยนะฮะพี่เขาแนะนำให้เราเอาเงินไปทำบุญดีกว่านะฮะสังเกตดูพี่เจ้าของเรือดีๆนะครับโอ้โหแกยิ้มแย้มตลอดเลยนะฮะเหมือนแกดีใจนะครับที่พาพวกเราเข้าไปไหว้ปู่ในวันนี้นะฮะและแกให้สิ่งสิ่งนี้มาด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะฮะสำหรับใครที่รู้นะฮะช่วยบอกผมด้วยนะฮะผมไม่รู้ว่าคืออะไรจริงๆนะฮะแกจะแจกให้นะฮะลูกเรือทุกๆคนที่ขึ้นเรือกับแกนะฮะโอ้โหใจดีมากๆทุกคน